นางมาลีนินขาวยังคงนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสตึกจังหวัดบุรีรัมย์หลังจากถูกผู้ก่อเหตุเข้าไปภายในห้องพักอยู่ริมสระหนองบัวตำบลสตึกนะคะก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะทำร้ายร่างกายด้วยการมัดมือมัดเท้าแล้วก็ชิงทรัพย์ออกไปนะคะ
ไม่มีลูกหลานอยู่ด้วยหรือเปล่า
ได้เงินไป50 บาทคุณธีรเดช
โอ้
ทำขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โฮ
มัดมือมัดเท้าแล้วก็จับศีรษะโขกกับพื้น
ทำร้ายหนักเลย เออ
หลบหนีไปนะคะผู้เสียหายบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนอนดูโทรทัศน์อยู่ในห้องพักมีผู้ชายอายุสักประมาณ 30-35 ปี 2 คนเข้ามาที่ห้องมาทำร้ายร่างกายแล้วก็บังคับให้นำเงินออกมาให้แต่ว่าตัวเธอเองก็ไม่มีเงินนะคะก็เลยบอกว่าไม่มีเงิน
อืม
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุไม่พอใจก็พยายามจะค้น
ครับ
นำเงินที่มีติดตัวอยู่เพียง50 บาทหลบหนีไปหลังเกิดเหตุก็โทรศัพท์ให้ญาติมาช่วยเหลือนะคะแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ซึ่งผู้เสียหายบอกว่าเคยถูกชิงทรัพย์ลักษณะเดียวกันแบบนี้มาแล้วถึง2 ครั้งแต่ไม่ได้แจ้งความเพราะกลัวจะถูกทำร้ายค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน สถานีตำรวจภูธรสตึกครับบอกว่าขณะนี้ได้ลงพื้นที่หาข้อมูลเบาะแสจากชาวบ้านใกล้จุดเกิดเหตุแล้วนะครับเพื่อแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็จะเร่งติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย